สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้ก็จะพา เอฟ ซี นะผมหรือท่านผู้ชมนะครับผมมา ดูนะครับผมวิธีการเชื่อมเหล็กนะครับผมนี่แป๊บนะครับผมสาลี่หรือรถ เขาเรียกว่า
อุปกรณ์ทางการเกษตรอะ
ใช่นะครับผมรถ ที่เอาไว้ลากหรือขนโคลนได้นะเสามันหักนะผมเพราะว่ารถอันนี้มันไม่มีแหนบไม่มีโช้คนะผมมันก็เกิดการสะเทือนทำให้หักนะผมถ้าเรายกมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็เชื่อมนะครับผมมันก็เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็หักนะผมก็วันนี้ก็จะมาทำวิธีการที่ว่าให้มันแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะผมปกติถ้าเราใช้อันนี้ครับผมถ้าเป็นเนื้อแบบเนี้ย เสาตรงๆแบบนี้ครับผมเราสามารถใช้ flat bar นะผมเชื่อมข้างในก่อนแล้วก็ใช้ flat bar รัดทำเป็นปลอกได้นะผมแต่อันนี้ ปัญหามันเกิดขึ้นที่ว่ามันอยู่ตรงข้างล่างนะผม flat bar เวลารัดไปแล้ว
อ๋อมันเข้ามันเข้ามุมไม่
ใช่มันไม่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 โดนเนื้องานใช่นะผม
ไม่สนิท มันตื้น
ก็วันนี้วิธีการแก้ปัญหาก็คือนะครับผม การใช้เหล็กเส้นนะผมดามเหมือนเข้าเฟือกนะผมเราแต้มแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเคาะแล้วครับผมแล้วแต้มติดหมดเลย ทั้งสี่ด้านนะผม ก่อนที่เราจะทำข้าวเฟือกนะผมเราทำการนี่ เชื่อมแผงนี้ให้เต็มก่อนนะครับผมแผงที่แตกเนี่ยเต็มก่อนนะครับเราก็มา ดูวิธีการเข้าเฟือกต่อครับผม ครับผมก็อันนี้นะผมผมใช้ไฟแรงเลยเพราะว่านี้เหล็กก็พอหนาสมควรนะผมก็ จะไม่ลากยาวนะผมก็ค่อยๆลากให้เต็มนะผมเพราะว่าเนื้องานมันจะ กรอบนะผมเพราะว่ามันเชื่อมมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็แผลเชื่อมก็จะได้ประมาณนี้ผมตอนนี้มันก็อยู่แล้วนะผมแต่มันยังไม่แข็งแรงนะครับผมก็นี่นะผมก็ใช้เป็น เหล็กเส้นแบบนี้นะผมดามเข้าเฟือกเลยนะผมเดี๋ยวเราเคาะเข้ารูปเอานะครับผม ก็วิธีการก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่นะผมก็แต้มเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็นี่ ใช้ค้อนนะครับผมเคาะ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  เคาะให้เข้ารูปเลยนะครับผมแล้วก็มาแต้มตรงที่มันเข้ารูปก่อนนะครับผม
อ๋อแล้วก็เชื่อมข้างล่างอีกเหรอ
นี่นะผมพอพอเราเชื่อมเข้ารูปแบบนี้นะผมมันจะอ่อนนะผมตรงที่เราเชื่อมเนี่ยมันสามารถเคาะเข้ารูปแบบนี้ได้นะผมนี่ มันก็สามารถแนบสนิทนะผมเวลานั้นก็เชื่อมเลยนะครับผม
แต่สองคันนี้มั้งกลัวส่งไปตู้คันที่อ่ะคันนี้ โอเคลุงเอาไว้
แรกเสร็จแล้วนะครับผมก็มาอันที่สองครับผมทำการเนี่ยครับผมรัดเหมือนกันแล้วก็เคาะ นี่นะครับผมเวลานั้นเราต้องเชื่อมตรงที่เราเคาะไปก่อนนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราไม่เชื่อมเนี่ยเราไปเคาะอีกตรงที่หนึ่งอ่ะอีกตรงที่เราเคาะเข้ารูปแล้วเนี่ยมันจะเด้งนะครับ
สงสัยไปส่งให้เจ้าเดิม
อืม
ตรุษจีน
นี่นะครับผมก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการทำ นี่นะครับผมว่า ครับผมนี่ก็เสร็จแล้วนะผมสำหรับการดามเสานะผมให้แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะผมก็นี่นะผมเราเชื่อมเราไม่ต้องเชื่อมจำเป็นต้องเชื่อมเต็มก็ได้นะผมเราเชื่อมแค่ใกล้รอยแผลนะผมหัวท้ายกลางนะผมหัวท้ายกลาง เชื่อมทั้งสองฝั่งนะผมก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ สำหรับการเชื่อมต่อเสาแบบให้แข็งแรงนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ